หากเพื่อนๆกำลังมองหาเพจเติมเงิน PUBG Mobile UC ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำ Reload Game นะครับ เติมเร็วเติมไว ปลอดภัย 100% อย่างแน่นอนครับผม อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจให้เลือกอย่างมากมาย ซึ่งจะราคาถูกกว่าที่เราเติมปกติอีกแล้วนะครับ วิธีเติมก็ง่ายๆ ก็เพียงแค่ Copy ID หรือชื่อของเราส่งไปที่เพจ Facebook Reload Game นะครับ หรือจะเป็น Line ID @reloadgame ก็ได้เช่นกันนะครับผม ขอฝากบริการเติมเงิน Reload Game เอาไว้ด้วยนะครับผม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Reload เติมไม่อั้นอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีครับผมก็มาพบกับ KelVinl นะครับ วันนี้เรามาเล่นตัว KelVinl แล้วกัน ไม่ได้เล่นหนูนานะ เราจะลองดูว่า KelVinl ก็โหดกว่าหนูนาได้นะครับบอกเลย <laughs> ทุกคนชอบ request หนูนากันนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับผม ขอ อ๋อโอเค สกานี่โอ้โหเสียงมันแปลกๆ เสียงเหมือนบอททะเลาะกันเลยนะฮะ โอเคเราลุยดีกว่านะครับ มี airdrop อยู่ข้างหน้าเรานะครับผม มีคนยิง flare gun นะ วันนี้ KelVinl จะพาบูเอง บวกทุกตี้ อะไรอย่างนี้ <laughs> ไม่รู้จะตายก่อนหรือเปล่านะครับผมเห็นแล้วนะครับ มีคนจ้องจะเอา flare gun เหรอ โอเคลงไปหนึ่งครับ สกาไลสโกปมีแค่ holo นะ น่าจะมีเพื่อนอีกนะฮะ ต้องระวังนะ ต้องเก็บของระวังนะ เขาแค่น็อกนะครับผม นั่นไง นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำนะครับผม โอเคครับน็อกนะฮะ ถ้า KelVinl จับกอซ่านี่ต้อง chicken dinner นะครับผม ผมบอกไว้ก่อนเลย <laughs> กอซ่านี่ปืนโปรดผมเลยนะฮะ ช่วงนี้นะ มาแรงนะ ใครก็ได้นะ เข้ามาเถอะนะครับ <laughs> หยอกหยอก โอเคครับ หมดครับผม ตีนี้ 3ตัวเองเหรอ นึกว่า4ตัว เก็บของกันไป โอเคครับ บอทหรือเปล่า ตัวหลังน่าจะบอทนะ มาจากไหนกันนี่ เห็น airdrop ไม่ได้พวกนี้ เดี๋ยวไปดูบ้านแอลนะฮะ โอ้โหเพียบเลยครับทุกคนเพียบเลยครับเดี๋ยวจอดเข้าข้างในก่อนนะกันครับผม มายิงกันข้างในนะครับมายิงกันข้างในเนาะ โอเคครับหมดหรือเปล่า ยังไม่น่าจะหมดนะฮะ เมื่อกี้เห็นเยอะเลยนะ น่าสองตีบวกกัน ผมยังไม่กล้าเสี่ยงออกไปนะฮะจังหวะนี้ แต่เพื่อนเข้าเลยเนี่ยเบอร์สี่ จะศพเยอะมากเลยนะ ไปด้วยไปด้วยเข้าเลยดีกว่า ให้เพื่อนขับเข้าไปนะ เขาน่าจะอยู่หลังรถกันนะครับผม ต้องระวังนะฮะ มาเบอร์สี่โดน ดีนะฮะ เอ้าล่วงเลยครับ ขอเกเนตเข้าไปก่อนนะครับผม ให้เขาสับสนนิดนึงนะฮะ โอเคครับน็อกนะครับน็อกหนึ่งนะฮะ ไม่รู้กี่ตัวเหมือนกันนะฮะต้องระวังนะครับผม แต่น่าจะยังมีอยู่โอเค โอเคครับหมดครับตีนี้ครับน่าจะหมดแล้วนะ น่าจะเคลียร์แล้วครับเก็บของได้แล้วทุกคนเก็บของได้ บอกแล้ว KelVinl เอาจริงแล้วตาเนี้ยบอกเลย เราจะไม่วิ่งไปตายอย่างโง่ๆนะครับ <laughs> หรือเปล่า <laughs> ต้องคอยดูต่อไป เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกตีนึงครับโอ้โห โอ้เวแล้วเวแล้วเวแล้วโอ้โห ตัวแล้วผม อยู่กลางกลางอ้าวโอเคล่วงไปหนึ่งครับ ล่วงไปสองนะครับ โอเคล่วงไปสามนะครับเหลือตัวหนึ่งนะครับรถจะระเบิดต้องเอาให้ล่วงนะครับจริงๆแล้ว มา จะไปไหนลูกจะไปไหนลูกจะไปไหนลูกมานี่มานี่อย่าเพิ่งไปให้พี่ยิงก่อนให้พี่ยิงก่อนโอเคนะครับหมดตี้นะครับตี้นี้โอ้โห เพื่อนล้มไปนะเบอร์สี่นะไม่รู้ล้มกี่รอบแล้วนะครับผม ไม่รู้ผมรูทก่อนครับ <laughs>
แล้วทำไม
เสียงเด็กเสียงเด็ก
นี่
<laughs> ไอ้คนกลับนี้ก่อนกลับนี้ก่อน โอ้ sorry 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 ครับ sorry ครับโอ้โหเพื่อนล่วงเลยโอ้น้องล่วงน้องล่วงโอ้ขอโทษครับ
หนูไม่โดดเพราะ
หนูไม่ได้โดดเพราะ
มันยิงหนูอะ
<laughs> มันยิงหนูน่ารักเชียว โอ้ my god ขอโทษครับน้องขอโทษครับ เวรกรรมแล้ว เราต้องแก้แค้นคืนน้องนะครับผม ทำงี้กับเราไม่ได้นะ เอากำ เอากำเบอร์หนึ่งล่วง โอเคครับหมดครับน่าจะสองคนนะฮะโอ้โหเซ็งเลย เราเสียน้องไปแล้วนะฮะ โอ้เสียใจเลย เรายังมาอยู่กันที่เดิมนะครับผม ยังไม่ไปไหน อ้าว มีเหยื่อนะครับ มีเหยื่อมาให้ KelVinl เชื่อนะครับ อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันจ้าเอายิงอะไรกันนี้ ขอยิงมั่งสิ ฮัลโหล น่าจะอยู่หลังหินกันนะเมื่อกี้ อ๋อ โอเค ล่วงครับ โดนอักไปสิครับ
Enemies ahead!
สองคนเหรอ เอ๊ะ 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 ไม่ใช่ละ สามคนนะฮะ อยู่หลังหินนั่นนี่นะฮะ เพื่อนมันสโมกมานะ ไม่โดนนะครับ เป็นไปได้อย่างไร
Enemies ahead!
ไม่เป็นไรเลยนะฮะ เหลือไม่กี่คนแล้วนะครับ วงก็เริ่มเล็กแล้วนะฮะ อือหือ สกินปืน อ๋อ ระเบิด ระเบิดอะไร ใครโยนระเบิดอะไรมา ระเบิดควันเหรอ เขาน่าจะปิดเรานะ ไม่ให้เรายิงนะ มุมเราได้เปรียบนะครับผมทุกคน แต่เซลล์หลังเข้ามากเลย เอ๊ะ ไปไหนแล้ว เงียบเชียวเลยนะครับ เงียบเชียวเลยนะฮะ นี่ อ๋อ นั่นไง นั่นไง ยิงมั่วแล้วผมนี่ยิงมั่วเลยครับ ยิงลมคมกริบไปเลยครับทุกคน โอ้ย นั่นไง โอเค น็อกครับ น็อก น็อก เอ้า พี่เบอร์3ไปไหนแล้วครับ ไปชาร์จเหรอครับ ระวังนะครับพี่ จะเป็นศพไม่รู้ตัวนะครับผม นั่นไง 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 เบอร์3เบอร์1ยิงไปโลก เดี๋ยวพี่เข้าไปเองไอ้น้องเอ้ย โอเคครับ ตายนะ แค่ตัวเดียวนะฮะ โอเค เหลือไม่กี่ตัวแล้วนะผมทุกคน 4ตัว เอ้ย ไม่ใช่4ตัวนะ 3ตัวสุดท้าย กับวงกระจิตลิดนะฮะ วงกระจิตลิดนิดเดียว โอ้โห เข้าทางเขาแน่เลย เขาอยู่โซนตรงนั้นกันนะครับ แถวเครื่องบินกันนะฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ ผมได้ยินใครมา เอ้ย โอ้โห ล่วงลงไปรถจากรถไปดิครับ <laughs> โดนโกซ่าไปดี โดนโกซ่าไปดี อย่าห้าวกับพี่ไอ้น้อง ผมบอกเลย KelVinl เอาจริงแล้วตานี้ บอกเลย เราจะไม่ยอมแพ้หนูนานะครับ KelVinl <laughs> ที่จริงมันก็คนเดียวกันป่าวะ <laughs> เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะไอคนนี้มันเอาเรื่องว่ะทุกคน มันเอาเรื่องว่ะ เอาไงกันเอาไงกับมันดีครับเนี่ย เขาอยู่ในวงด้วยนะโอ้โหวงอย่างสวยเข้าทางเขาพอดีเลย มีที่กำบังด้วยอะไรพร้อมแล้วผมจะอ้อมจ้าอ้อมซ้ายอ้อมซ้ายครับ <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะปาสโมกไปด้านหน้านะคะให้เขาเข้าใจว่าผมจะอ้อมขวาหรือไม่ก็ตรงไปนะ เดี๋ยวผมจะอ้อมซ้ายมาจัดๆเลย ผมจะได้ยิงด้านข้างเขานะ ให้เขาเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ หลอกล่อนะครับใช้กลยุทธ์วิธีหน่อยนะครับผม ไม่รู้จะหลอกล่อได้สำเร็จหรือเปล่า หรือเขาอาจจะรู้ทันก็ได้นะผม แต่ตามหลักความเป็นจริงแล้วต้องสำเร็จนะฮะ น่าจะอยู่โซนข้างหน้าเราเนี่ยแหละครับ ไม่ใกล้ไม่ไกล อันนี้ อันนี้ ล่วงครับผมไปมองอยู่ฝั่งนู้นไงครับผมบอกแล้วคุณไม่ระวังขวาระวังซ้าย เหลือตัวเดียวนะผมญาติเขาแน่เลยผมว่า อยู่แถวนี้แหละครับผมข้างหน้าผมเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับผม18คิวครับ KelVinl เอาจริงนะตานี้ผมบอกไว้ก่อนเลย <laughs> วันนี้มาเล่นกันแบบขำๆกันนะครับผมทุกคนไม่ได้ไปปั่นใครกันนะ <laughs> กินไก่นะครับ KelVinl ก็กินไก่ได้นะครับไม่แพ้หนูนานะครับทุกคน <laughs> แต่อาจจะน้อยกว่า <laughs> โอเคครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปคลิปใหม่ๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเยอะๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยครับ บ๊ายบายครับ